สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็พบในรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะคะ พบกับคุณครูมุกนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกที่คุณครูจะสอนนักเรียนก็คือเรื่องของการจัดการไฟล์และโฟลเดอร์นะคะ เดี๋ยวช่วงแรกคุณครูนะคะ จะแนะนำเนื้อหาบทเรียนก่อน และเดี๋ยวช่วงท้ายๆคุณครูจะทดลองให้นักเรียนดูนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะนักเรียนคะ นักเรียนมารู้จักนะคะ เกี่ยวกับความหมายของคำว่าไฟล์กันก่อนนะคะ ไฟล์ในที่นี้นะคะ หมายถึงนะคะ ส่วนที่ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ จะมีหลายชนิดเลยนะคะ เช่นไฟล์ที่เก็บตัวอักษรนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่นนะคะ เป็นไฟล์นามสกุลไฟล์ text นะคะ document หรืออาจจะเป็นโปรแกรมก็ได้นะคะ ส่วนที่เป็นโปรแกรมนะคะ จะเรียกว่าแอปพลิเคชันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ไฟล์ที่เป็นเอกสารไฟล์ Word นะคะอ่าโปรแกรม PowerPoint นะคะ และไฟล์อื่นๆอีกมากมายนะคะ เรียกง่ายๆนะคะ ว่าเอกสารชนิดประเภทต่างๆ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราเนี่ยเรียกใช้งานนะคะอ่ะมาดูนะคะรูปภาพนะคะ ตรงนี้ก็คือไฟล์ที่เราพบเห็นในปัจจุบันของเรานะคะ คุณครูก็จะนำไฟล์บางส่วนเนี่ยนะคะ มาเปิดดูให้นักเรียนนะคะ ได้ดูกันนะคะ เช่นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .jpg นะคะ คือไฟล์รูปภาพเนาะ ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .png ก็คือไฟล์เสียงเพลงนะคะ ไฟล์ที่เป็นนามสกุล mov ก็คือไฟล์วิดีโอนะคะ แล้วก็ไฟล์ที่เป็นไฟล์งานเอกสาร ไฟล์งานโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเนาะในช่วงของการเปิดภาคเรียนการเรียนการสอนนะคะต่อไปนะคะอ่ะมารู้จักนะคะเกี่ยวกับประเภทของไฟล์ต่างๆอีกนิดนึงนะคะ ไฟล์ประเภทต่างๆเนี่ยนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะคะ รู้ว่ามันเป็นนามสกุลไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่บอกว่าไฟล์นั้นๆควรจะเปิดในโปรแกรมไหนนะคะ และเป็นไฟล์ประเภทอะไรบ้างนะคะ โดยมันจะมีนามสกุลไฟล์ถูกกำหนดไว้ในเครื่องนั้นๆนะคะ เช่นนะคะ Windows นะคะ มีโปรแกรมติดตั้งมาก็คือโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล นะคะ โปรแกรม Internet Explorer นะคะ จะติดตั้งมาคือโปรแกรมที่เข้ามาใช้แทนก็คือโปรแกรม Chrome นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะการที่เราจะเข้าใจประเภทของไฟล์ต่างๆนั้นย่อมนะคะที่จะมีส่วนนะคะในการในการสามารถนะคะใช้งานนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะคะ เช่นไฟล์เอกสารนะคะ ก็จะเป็นเอกสารสังเกตนะคะ มันจะมี dot อยู่ข้างหลัง dot dot นะคะ dot co นะคะ dot doc นะคะอ่า .xlx นะคะ .psd ขึ้นอยู่กับไฟล์โปรแกรมที่เราเลือกใช้นั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะนามสกุลประเภทของไฟล์ต่างๆนะคะ นักเรียนก็ดูเอาจากด้านซ้ายมือคุณครูนะคะอ่ะ .doc นะคะ เราใช้แน่นอน .doc เนี่ยคือไฟล์งานที่เป็นไฟล์ประเภทเอกสาร นักเรียนสังเกตไว้ง่ายๆแค่นี้นะคะ .xlx นะคะ xls นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารนะคะ .psf .pdf นะคะ .ppt นะคะ .prg นะคะ .dwg .txt ตรงนี้จะเป็นนามสกุลไฟล์เอกสารทั้งสิ้นเลยนะคะอ่ะมาดูประเภทไฟล์ที่สองนะคะ เป็นประเภทไฟล์ของรูปภาพและกราฟิกนะคะ ในนามสกุลนี้นะคะ ก็ก็จะเป็นลักษณะของ .jpg .gif นะคะ .png นะคะ .tif .psd นะคะ .ai .ai นี่จะคุ้นหูมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะพบกันในพวกแอปพลิเคชันหรือว่าเกมต่างๆที่ยอดนิยมนั่นเองนะคะ ถูกจัดอยู่ในประเภทของไฟล์รูปภาพและไฟล์กราฟิกนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งไฟล์ก็คือเป็นไฟล์นามสกุลประเภทของเพลงและวิดีโอนะคะ พวกนี้นะคะ เวลาเราดาวน์โหลดเพลงมาเนี่ยลักษณะของรูปภาพของไฟล์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะรูปไอคอนนะคะที่ติดตั้งมากับโปรแกรมหรือว่าระบบปฏิบัติการของ Windows นะคะต่างๆนะคะ หลักๆที่นักเรียนสังเกตไว้ก็คือจะมี .avi .divx นะคะ .mp โฟร์ mp เอ็ม พี สี่ นะคะนะคะ เป็นต้น อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ที่ครูจะบอกนักเรียนนะคะ นั่นคือเรื่องของโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์เนี่ยก็คือเป็นที่ที่ใช้นะคะ จัดเก็บไฟล์นะคะ หรือว่ารวบรวมไฟล์ไว้ให้มันเป็นระเบียบนะคะ ซึ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีการจัดเก็บนะคะ ไฟล์ต่างๆไว้ในโฟลเดอร์ เพื่อเกิดให้มันเป็นหมวดหมู่ เพื่อที่จะทำไมคะ ง่ายต่อการค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วในการใช้งานนั่นเองนะคะ ค่ะ นักเรียนนะคะก็มาดูนะคะตัวอย่างที่หน้าจอครูนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะที่หน้าจอของครูนี่ก็คือหน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ มันมีไฟล์นะคะที่เป็นโฟลเดอร์กับไฟล์เอกสารอยู่นะคะ ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆแฟ้มนะคะ จัดการจัดเก็บเอกสารแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าโฟลเดอร์นะคะ แต่ถ้านักเรียนเนี่ยนะคะเอาเมาส์ไปคลิกนะคะที่ลักษณะแบบนี้มันจะมีคำว่า .pptx นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นประเภทของไฟล์ที่เป็นเอกสารนะคะ ตอนนี้งานของคุณครูเนี่ยนะคะมันยังไม่ไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไฟล์ พี พี เอ็กซ์ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์เนี่ยมันอาจจะหายไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนดูว่านะคะ ถ้าเป็นโฟลเดอร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มก้อนนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆเอกสารสีเหลืองๆที่มีแฟ้มหนาๆ เมื่อดับเบิลคลิกลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีนะคะไฟล์ที่เก็บอยู่นะคะ ซึ่งให้คุณสังเกตว่าถ้ามันมี dot ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์นะคะ ถ้ามันไม่มี dot ข้างหลังนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่ามันก็คือโฟลเดอร์นะคะอ่ะลองคลิกเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บไฟล์ของไฟล์นี้ก็คือ .xlsm ไว้นะคะ เป็นต้นอ่ะประเภทของไฟล์นะคะขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะคะที่ที่เราเลือกใช้นะคะ เช่นคุณครูนะคะเลือกใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะอ่า Microsoft Word ปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็เวลาเรากดบันทึกมันก็จะเป็นนามสกุลนะคะเซฟบันทึก มันก็จะเป็นนามสกุลแบบนี้ นี่ .docx เห็นไหมคะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นนะคะประเภทนะคะของไฟล์นะคะที่เป็นลักษณะของวิดีโอนะคะ หรือว่าไฟล์อื่นที่ถูกจัดเก็บไว้นะคะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการค้นหานะคะนักเรียนดูนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะสังเกตเลยถ้าเป็นสีเหลืองๆเรียกว่าโฟลเดอร์แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่มี dot อยู่ข้างหลังตรงนี้ให้นักเรียนสังเกตว่ามันก็คือไฟล์นั่นเองนะคะ